วันนี้ผมมาที่บ่อตกปลานะครับ ที่นี่อาจจะใหญ่มากเลยนะครับ เหมาะกับถ้าเราจะมานอนตั้งแคมป์ฮะ เราก็จะได้ปลา ตะกี้ผมได้ยินเสียงปลานะฮะ แล้วผมมีปลาประมาณ 11 ตัวนะครับ ตอนเนี้ยผมอะหาปลานะฮะ ผมหาปลาแล้วตกปลานะฮะ กับพ่อผมนะฮะ นี่คือคนที่มาตกปลานะครับ นี่ครับ ทุกคนไม่ต้องฟังเสียงนั้นนะครับ อันนั้นคือเสียงกระดิ่งควายนะครับ นี่ครับทุกคน นี่เลยครับ นี่คือ นี่ครับ นี่ปลาผมนะครับ ให้เข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่ครับ นี่นะ ขอเข้าไปลึกกว่านี้ได้ไหมพ่อ นี่นะครับ ได้ประมาณ 11 ตัวนะครับ ณ ตอนนี้ก็จะเป็น 13 นะฮะ เมื่อกี้ผมแค่พูดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะ ตอนนี้พ่อผมก็ตกปลาอยู่นะครับ ตอนนี้พ่อผมอะได้ตกปลาอยู่ชั่วโมงนะครับ ผมก็ตกปลาตรงนั้นนะครับ ตรงนู้นมันมีปลาตกเยอะมากเลยนะครับ ตรงนู้นครับ ตรงนู้นนะครับ มีปลาเยอะมากเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับ ทุกคนคิดว่าตรงนี้ไม่มีอะไรโล่งๆใช่ไหมครับ แต่มีคนมาแล้วก็กลับไปเลยนะครับ คืออึดดานะครับ
ลูกชายผมนะครับ วันนี้มาตกปลาวันแรกครับ ดึงไปกี่ตัวนะลูกชาย โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ แต่เมื่อกี้ดึงช้าไปติดเลยนะครับ เมื่อกี้ตัวใหญ่ด้วยเนาะ ดึงหนักมากเลยติดอะไรไม่รู้ ก็เลยหลุดเลยเมื่อกี้ดึงช้า โอ้โห ดึงไป 13 ตัวนะครับ พ่อช่วยดึง โอ้โห นี่วันแรกใช่ไหม สนุกไหมครับ พรุ่งนี้จะมาอีกไหม โอ้โห ดูหน้าเคร่งขรึมหน่อยสิ โอ้โห เหมือนลุงตู่เลยอะ
ตะกี้เสียง
ปลาโดดเลยตรงนู้น ปลามันโดดตรงนี้ครับ ตุ้มนะครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวถ้าดึงแล้ว เดี๋ยวลูกชายดึงปุ๊บ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ลูกชายผมวันนี้ดึงทุกทีเลยนะครับ เพิ่งตกปลาครั้งแรกครับ วันนี้ดึงสนั่นครับ มาครึ่งวัน ปลานิล ปลานิลกับปลาตะเพียนนะ โอ้ นี่ก็จะกินเหรอลูก
แล้วก็มีปลาทอง
ดูนะ กำลังจะกินเลย โอ้ โอ้
กินแล้ว กินแล้ว
ดึง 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 เดี๋ยวก่อน ต้องรอให้มันยืดไปก่อน สังเกตที่ชู่ขาวนะครับ ยึกยักยึกยักอยู่ กำลังดิ้นอยู่นะ เอา อุ้ย
จับขึ้นเลย
ยืดแล้วแต่ไม่ทันดึง นี่ นี่ อย่าอยู่หลัง อย่าอยู่ตรงหลัง ไปนั่งตรงนู้นดีๆ เอาฝามา ไปนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้แล้วก็ ปลานิลเล็ก ปลานิลเล็กครับ ของเราจ้องต่อไป ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว เอา ดิ้นแล้ว เอาแล้วครับ ปิดหน้าลอกก่อน
ไม่เป็นไร
ปิดหน้าลอกมันไม่มา แต่ห้ามหยุด
ป๊ามาดู ป๊า
ดึงเร็วๆ
เบ็ดดึงไม่ไหว ป๊า เบ็ดไม่ไหว เบ็ดดึงไม่ไหว เบ็ดดึงไม่ไหว
ดึงเร็วๆ ดึง
เอา เบ็ดดึงไม่ไหว
ค่อยๆ ดึง ค่อยๆ ดึง ห้ามหยุด ห้ามหยุด ดึงเร็วๆ
เอาป๊า เร็ว
อ่ะ ถ่ายให้พ่อ
ไป ปลาดึงแรงเลย อุ้ย ตัวใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนครับ
เบ็ดได้นะ หมุนอีกนิดนึง โอ้โห ไม่ธรรมดา ปลาหมุน โอเค โอเคนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับ ทุกคนก็ได้กลับไปกันหมดแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือปลาผมได้ประมาณ 15 ตัวนะครับ ก็พอที่ได้ดูอยู่ครับ ช่วยตบมือนะครับ พ่อผมก็นั่งตกปลานะครับ นี่ครับ พ่อผมนั่งตกปลาครับ ง่ายสองหน่อย เดี๋ยวดูคนนะครับ คนไปไหนกันหมดเลยนะครับ คนหายไปเยอะมากเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับคน นี่ครับ นี่ครับผม กลางคืนก็มีไฟตรงห้องน้ำนะครับ นะครับ ก็มีคนนอนอยู่ตรงนู้นนะครับ นะครับ ดูนะครับ ตรงนู้นนะครับ คนที่ดูอยู่นะครับ อย่าลืมตบมือด้วยนะครับ รวมถึงป้าพลอยนะครับ ตอนนี้มันก็มืดมากเลยนะครับ ป้าพลอย ตอนนี้ป้าพลอยก็น่าจะดูอยู่แบบนะครับ ตอนที่เนี่ยก็ไกลสูงไกลอยู่นะครับ ดูครับ ดูครับป้าพลอย ป้าพลอยครับ ผมขอขอบคุณที่ป้าพลอยอ่ะ ให้ของขวัญจากผมนะครับ ป้าพลอย ขอบคุณนะครับ ป้าพลอยที่ผมอ่ะคิดถึงที่สุดนะครับ แล้วก็ขอให้ป้าพลอยไม่ติดโควิดนะครับ แล้วมาเข้าเรื่องเลยนะครับ เราก็จะอยู่ตอนที่นี่ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ เพราะมืดแล้วดูครับ เพราะเธอเมื่อทุกคนฮะ ดูครับ ครับ มืดมากเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ป้าพลอย
Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ le caˉ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo le g'a gaˬ la tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve YouTube channel hpawˇ ngaˬ ve teˇ ช่อง awˬ hk'aw lo le ngaˬ video teˇ hpaˍ te keu ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ haˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh le ngaˬ ve YouTube awˬ hk'aw lo g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ le subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui dawˇ cawˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ.